สวัสดีครับ Ranger เก้าสิบห้า นะครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบอันเซนโอลิเวอร์นะครับผมเป็น Ranger สายพลังธาตุไม้นะครับผมโอลิเวอร์นี่เป็น Ranger ที่เป็น Ranger เก้าดาวยุคแรกๆเลยเป็น collabo ตัวแรกๆเลยที่มาพร้อมกับบากินะครับผมที่ทางตัวเกมปล่อยออกมานะครับผม อ่ามาดูซิว่า Ranger ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่าเกียร์ช่องอาวุธนะครับผมผมใส่ง้าวยูคาริโนทาจิคิรินะครับผมพลังโจมตีรวม อัตราการใช้ skill อัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะช่อง option ผมเป็นลดเวลานะครับผม ส่วนช่องกลางนี้ผมยังใส่เป็นรองเท้าลีโอนาร์ดนะครับผมอัตราการหลบ skill ต้าน skill พลังชีวิต ส่วนช่อง option ก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่นะครับผมส่วนช่องสุดท้ายนี้ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้ใบฟุกิของโคโลโลนะครับผมอัตราสะท้อนการโจมตีเวทมนต์ค่าใช้จ่ายผลิตแร่อัตราการหลบ skill นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมอ่า มาดู skill ของโอลิเวอร์กันนะครับผมสลับลูกลับ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอ่าเป็น skill ที่ผมอยากจะมีอยากจะได้อยู่ในทีมมากเลยเพราะว่าในทีมของผมเนี่ยมันยังไม่มีการโจมตีแบบกระเด็นถอยหลัง ใช้สำหรับในการขัดจังหวะของศัตรูนะครับผมลูกบอลนะครับผม skill ที่สองฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อหนึ่งวินาทีเจ็ดวิเพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินาทีเพิ่มอัตราการหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินาทีโอ้โห skill นี้เป็น skill heal นะครับแล้วก็มี การหลบทักษะให้กับเราและก็พรรคพวกเราด้วยนะครับผมมาดูความสามารถ ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นสองนะครับผมก็คือ หนึ่งพัน หน่วยนั่นเองนะครับผมเป็นความสามารถที่เป็นที่นิยมรองลงมาจากหยุดเวลาห้าวิเลยทีเดียวอพอเป็นเก้าดาวแล้วก็จะมีความสามารถ สามอย่างตามนี้นะครับผมแต่ว่าผมได้พลีชีพสองนะครับสุ่มศัตรูตายหนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู status กัน พลังชีวิตของโอลิเวอร์นะครับผมอันนี้ผมเอาที่บวกหนึ่งนะครับผมผมก็อ่านตามนี้เลยแล้วกัน พลังโจมตีก่อนนะครับผมหนึ่งล้านนะครับผมอ่า แล้วก็พลังชีวิตนี่สิบล้านนะครับผมพลังป้องกันอยู่ที่ สองแสน นะครับผมก็เป็น Ranger สายพลังความเร็วในการโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยแปดค่อนข้างเร็วนะครับผมระยะโจมตีหนึ่งร้อย อัตราการหลบหลีกนี่ไม่มีนะครับผมอัตราความแม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการใช้ skill หนึ่งและสองนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับผมเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากการใส่เกียร์เวลารอทักษะหนึ่งอยู่ที่สิบวิเวลารอทักษะสองอยู่ที่เก้าวิอัตราความแม่นยำของทักษะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาสร้าง Ranger ห้าจุดหก วินะครับผมอันนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผม ลดลงมา ศูนย์จุดเก้า ก็จะเหลืออยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะครับผมค่าแร่ธาตุ Ranger อยู่ที่ หนึ่งพันห้า ร้อยสี่สิบ ลดลงมา ห้าร้อยสิบห้า เหลือ หนึ่งพันยี่สิบห้า นะครับผม ก็เป็น Ranger collabo ตัวเก่าแล้วนะครับผม มาดูว่ามันยังจะใช้งานได้ดี ระยะโจมตีมันยังจะดีอยู่เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบอยู่ที่ stage หลักกัน ผมมาทดสอบอยู่ที่ด่าน สี่ร้อยแปด นะครับผม ตอนมาใหม่ๆ โอลิเวอร์ก็ถือว่าเป็น Ranger ที่โอเคเลยนะครับ ดีมากนะครับผม skill ที่หนึ่งเนี่ยคือเป็น skill ซัดกระเด็นนะครับผม ยกเลิกอมตะแล้วก็โจมตีแบบซัดกระเด็นด้วยนะครับผม เป็น Ranger สายพลังธาตุไม้ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเหมือนเมริโอดัสนะครับผม ก็คาดหวังกันไปประมาณนั้นเลยนะครับผม ส่วน skill ที่สองก็จะเป็น skill heal เลือดนะครับผม แล้วก็มี heal ช่วยในเรื่องของการหลบ skill ให้กับตัวเองแล้วก็กลุ่มพรรคพวกนะครับผม โอ้ยมีเพื่อนมาช่วยครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโอลิเวอร์เราเนี่ยใส่เกียร์ตามนี้แล้วเนี่ยจะโจมตีแม่นขึ้นไหม ที่ผมใส่ง้าวเนี่ยก็เพื่อว่าจะให้โจมตีนี่แม่นขึ้นนะครับผม ให้มันโดนแน่นอน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพื่อให้มันกระเด็นนะครับผม การที่เราโจมตีมีค่าโจมตีกระเด็นแบบนี้จะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียจังหวะได้นะครับผม โอ้โหเล็ม โอ้โหเล็มนี่แม่นมากครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ผมมีเวลาอยู่ อ่ะ ความสามารถในการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับ เวลาที่มันติดดีนี่ ก็ติดดีนะ บากิเนี่ย ก็ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็เพิ่มแร่ศัตรูนี่ดีอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่เนื่องจากว่าโอลิเวอร์เป็นสายพลัง ซึ่งผมมีอยู่ในทีมนี่ค่อนข้างที่จะเยอะ มีทั้งเอเลน อดูบีส นาฬิกาปู่นะครับผม มันก็เลยสาม สามตำแหน่งนี้มันก็เต็มเกินละ ถ้าจะเอาโอลิเวอร์ออกแล้วเอาตัวใดตัวหนึ่งออก มันก็ อืม มันก็ยัง ไม่ได้ครับ และโอลิเวอร์เนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะครับผม ซัดกระเด็นเนี่ย รู้สึกว่าจะซัดกระเด็นได้แต่กลุ่มหน้านะครับผม มันข้ามหลังได้ไม่ลึกเหมือนแต่ก่อนละนะครับผม โอ้โห ความรุนแรงแต่ก็ยังมีอยู่นะ อือหือ นี่ขนาดว่าเกียร์ช่องอาวุธเนี่ยไม่ได้มีต้าน skill เหมือนคอนนะ ปกติถ้าสายพลังเนี่ย ส่วนใหญ่จะใส่คอนลีโอนาร์ดมายืนกันไว้เหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ผมลองใส่ง้าวดู เพื่อที่จะเอามาให้เขาใช้ skill หนึ่งเนี่ยให้มันแม่นขึ้น ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบที่ พี วี พี กันดูนะครับผม ครับ สวัสดีครับ Ranger เก้าห้า นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะเอา โอลิเวอร์ นะครับผม ไป พี วี พี กัน วันนี้วันพุธนะครับผม อ่ แป๊บๆก็จะวันศุกร์วันเสาร์กันละ อ้าว มาครับ โอลิเวอร์ โคลาโบตัวเก่านะ ที่ยังจะเก่งอยู่หรือเปล่า เมื่อมาเล่น พี วี นะครับผม โอลิเวอร์นี่เป็นสายพลังนะครับผม พลังเดียวเสียอย่างเดียวนะครับผม เขาไม่มี buff อมตะนะครับผม สายพลังเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามี buff อมตะขึ้นมาเนี่ย มันจะครบเครื่องกว่านะครับผม มี skill สองที่เป็น skill ฟื้นฟูแล้วก็ heal เลือดนะครับผม เป็นการชดเชยขึ้นมา แต่ก็มี damage ทะลุอมตะกระเด็นนะครับผม ในครั้งนี้ผมใส่เกียร์โจมตีเป็นง้าวนะ เน้นให้โอลิเวอร์ออก skill เพื่อที่จะโจมตีให้ศัตรูฝั่งนั้นเนี่ยกระเด็นเพื่อให้เสียจังหวะ ผลงานของโอลิเวอร์เราเป็นไงบ้างครับผม เอาทาเคมิจินะครับผม มาลงแทนหุ่นไล่กาครับในทีมที่สี่ หุ่นไล่กานี่ก็มีข้อดีนะ มัน stun ลึกมากเลยสามวิถึงหน้าป้อม นะ แล้วก็เย้ายวนด้วย เอาครับ โอลิเวอร์เราอยู่ไหน อ่า โอเค รอบนี้รอดตัวไปได้นะครับผม เดี๋ยวเราเล่นกันอีกสักเกมหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าโอลิเวอร์เนี่ย ยังพอไหวไหม โอ้ เห็นน้องๆเปิดกันได้เยอะนะ ตอนที่มาใหม่เนี่ย ตัวโอลิเวอร์นะครับผม แต่ตอนนั้นน่ะบากิมันดูเท่กว่าครับผม ก็ตามล่าบากิกัน แต่บากินี่เป็นธาตุไฟ โอลิเวอร์นี่มีความสามารถเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับผม ความสามารถนี้ก็ ถ้าติดดีนะครับผม โอ้โห เล่นยากเหมือนกันนะครับผม กดแทบไม่ออก หมายถึงว่าติดรัวๆเลยนะครับ โอ้ย ทีมนี้ มีเมลิโอดัสด้วยนะครับผม เฮ้ย โหดจังวะ เดี๋ยวนะครับ โอลิเวอร์ครับ โอลิเวอร์ โอลิเวอร์ โอลิเวอร์อยู่ไหนวะ โอลิเวอร์ไม่เห็นเลยครับ เฮ้ย เรียกเพื่อนครับ ทาเคมิจิ โอ้โห ก็ทีม ทีมนั้นเขามีทาเคมิจินะ นี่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 ไอ้บราวไก่ทองนี่โหดมากครับผม รอบหน้าขอให้มาทีเถอะ บราวไก่ทอง อ่ะ โอเคครับผม ก็ พี พี กันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวต้องไปทำงานกันต่อนะครับผม อ่า สรุปว่าตัวโอลิเวอร์เนี่ยยังเป็น ranger ที่พอใช้ได้อยู่ แต่ใน ลีกระดับสูงนี่ผมว่ามันใช้ไม่ดีละ เล่นได้ในระดับ เพชรทองอะไรนี้มากกว่า โอลิเวอร์เนี่ยเสียอย่างเดียวคือเขาไม่มี barrier นะครับผมถ้ามี barrier เนี่ยสายพลังเนี่ยมันจะครบเครื่องกว่านะครับผมดังนั้นคือ อถ้าใครมีแล้วมันไม่มี สายพลังไว้ใช้ก็ใช้ ตัวโอลิเวอร์เนี่ย ใช้ไปก่อนนะครับผมหาโอกาสที่จะเปิด Ranger สายพลังมาใช้โดยเฉพาะสายพลังที่เป็นธาตุมืดธาตุแสงนะครับดีมากเลยพวกเนี้ยเอาละครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ